น่ากินไหมล่ะ เป็นนมผมแนะนำใช้คาร์เนชั่นครีมเทียม นมสดมันจะไม่มันเท่าครีมเทียมครีมเทียมมันจะเข้มข้นกว่านะอันนี้พูดตรงๆคนแค่นี้แป๊บเดียวไม่ต้องสุกมากอย่างเงี้ยแล้วพี่ตักมาลงบนข้าวเลยเนี่ยผมจะตักแบบแหลกๆให้ดูเลยนะพี่ไม่เป็นชิ้นอย่างเงี้ย ซอยพริกก่อนนะครับอันดับแรก ผมเป็นคนกินเผ็ดไม่มากผมก็ใส่ไม่เยอะหอมแดงหน่อย ได้มะนาวเตรียมไว้ก่อน ผักชีมาช่วยสักหน่อยก็จะเป็นนี่ก็ได้นะ ใบมะกรูดสะระแหน่ก็ได้นะ
Okay.
ไข่ไก่ เยอะหน่อยเนาะสองฟองไปเลยถ้าฟองเดียวเดี๋ยวมันไม่ได้อะไรสิ่งที่มันขาดไม่ได้ในไข่ข้นเนี่ยคือนมเป็นนมผมแนะนำใช้คาร์เนชั่นครีมเทียม
Okay.
นมสดมันจะไม่มันเท่าครีมเทียมครีมเทียมมันจะเข้มข้นกว่านะอันนี้พูดตรงๆถามว่าใส่เยอะแค่ไหนประมาณครึ่งหนึ่งของไข่เลยพี่บางคนเวลาทำพวกนี้ใส่นมนิดเดียวมันเลยทำให้ไข่อ่ะมันออกมาแล้วมันแข็งแข็งกระด้างสมมุติอันนี้พี่กะว่าไข่มันได้ครึ่งถ้วยพี่ก็ใส่ครึ่งของครึ่งถ้วยไปเลยอ่ะเปิดปลากระป๋องเตรียมไว้ก่อนเรามาทำตัวปลากระป๋องกันก่อนไม่ได้เอาน้ำเยอะเน้นเนื้อมากกว่าแต่ว่ามีน้ำนิดหน่อยเอาไว้ราดหน้าให้ได้สีสวยๆทำเหมือนยำปลากระป๋องก่อนเลยพี่ง่ายๆหั่นนิดนึงถ้าเป็นชิ้นเวลาราดลงไปบนไข่จริงๆก็ได้นะไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่ามันก็จะดูแบบโดดๆไปหน่อยพริกกับหอมแดงที่ผมซอยไว้แล้ว
Okay.
ใส่ลงไปใครจะเพิ่มใบมะกรูดตะไคร้อะไรก็ได้แล้วแต่ชอบมะนาวผมก็กะประมาณสักหนึ่งช้อนเอาเปรี้ยวๆนำไว้หน่อยนะยำน้ำปลาก็อีกหนึ่งช้อนนะครับ
You so cute เวลาอยู่ยิ้ม คนอะไรน่ารักซะจริง อยากได้เธอมาแนบแอบอิงไกลๆไม่เคยมีใครน่ารัก
กระทะนะอย่าให้มันร้อนมากนะ
Okay.
เราไม่ได้ทำไข่เจียวนะเราทำไข่คนใส่น้ำมันร้อนให้มันทั่วกระทะก่อนนะแล้วก็ใส่ลงไปได้เลยครับ นะครับไข่คนมันก็ต้องคนนิดนึงให้มันเกิดชั้นของเนื้อ ที่เหมือนเป็น layer สักหน่อยแบบนี้อ่า แต่ไม่ต้องไปคนมันเยอะพี่ บางคนบอกโอ๊ยทำไข่คนไม่เคยสำเร็จเลยทำไมทำแล้วมันไม่เป็นแผ่นบางทีมันก็สุกไปเปล่าพี่ไอ้เป็นแผ่นเนี่ยพี่ไม่ต้องไปสนใจมันไม่มันสุกแบบนี้อะสมมติเนี่ยเราอยากได้แค่นี้ใช่ไหมคนแค่นี้แป๊บเดียวไม่ต้องสุกมากอย่างเงี้ยแล้วพี่ตักมาลงบนข้าวเลยเนี่ยผมจะตักแบบแหลกๆให้ดูเลยนะพี่ไม่เป็นชิ้นอย่างเงี้ย แล้วเขามาเรียงพี่เขามาเรียงที่ข้าวเขาก็นึกว่ามันเป็นแผ่นมาทั้งนั้นแหละเนี่ยวิธีง่ายๆเลยพี่
Okay.
แล้วผมก็เอาตัวนี้มาวาง น่ากินไหมล่ะ